จากซีรีส์ Bestseller New York Times โดยนักเขียนลีไชร์ แจ็ค รีชเชอร์ นายทหารเก่าเก๋าเกม ที่สมัยเป็นทหารรับใช้ชาตินั้น เรียกได้ว่าเป็นมือพระกาฬหาตัวจับได้ยากเลยทีเดียว แจ็ค รีชเชอร์ ยอดคนสืบระห่ำ ออกฉายในปี สองพันสิบสอง ฝีมือการกำกับของ คริสโตเฟอร์ แมคคอรี นำแสดงโดย ทอม ครูซ โรซามัน ไพค์ เดวิด โอเยโลโอ แวร์เนอร์ แฮชอก ซึ่งเรื่องนี้ ทอม ครูซ ลงมือโปรดิวเซอร์ด้วยตัวเองเลยทีเดียว และเขายังรับบทแจ็คสองเรื่องติดต่อกันอีกด้วย แจ็ค รีชเชอร์ อดีตผู้พันแห่งกองทัพบกสหรัฐที่เข้ามาช่วยสืบหาความจริงในคดี ที่เจมส์บาร์ อดีตพลแม่นปืนแห่งกองทัพสหรัฐ ถูกกล่าวหาว่าฆ่าคนตาย รีชเชอร์ นั้นต้องการมาปิดบัญชีกับบาร์ เพราะบาร์เคยสัญญากับรีชเชอร์ไว้ว่าเขาจะไม่ฆ่าคนอีก แต่ยิ่งสืบก็ดูเหมือนว่าจะมีความซับซ้อนเกิดขึ้นมากมาย และไม่ได้เป็นไปอย่างที่รีชเชอร์คิด เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันได้เลยครับ ณ ลานจอดรถในตึกแห่งหนึ่ง มีสไนเปอร์กำลังเตรียมอุปกรณ์เตรียมก่อเหตุ โดยเขาใช้ปืนเล็งและยิงไปที่ผู้บริสุทธิ์ห้าคน คือผู้ชายใส่สูทที่นั่งบนม้านั่ง ผู้หญิงเสื้อดำที่หอบเอกสาร ผู้หญิงผมทอง ผู้หญิงที่กำลังวิ่งหนี และพี่เลี้ยงเด็ก เขาก่อเหตุยิงคนตายห้าคน กลางสวนสาธารณะ กลางวันแสกๆ จากนั้นก็ขับรถหนีไป หลังจากนั้นไม่นาน ตำรวจก็ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่ นักสืบเอเมอร์สัน พบกลวยที่บิดเบี้ยว รอยล้อรถ ปลอกกระสุนและเหรียญที่เปื้อนเลือด หลักฐานทั้งหมด ชี้ไปที่ผู้ต้องสงสัยเพียงคนเดียว นั่นคือเจมส์บาร์ อดีตทหารมือสไนเปอร์ เขาถูกจับในบ้านพักของตัวเอง โดยนักสืบเอเมอร์สัน พบหลักฐานที่ตรงกันกับที่เกิดเหตุ หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ ปลอกกระสุน หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ดัดแปลงกระสุน ในห้องสืบสวน บาร์ไม่ยอมปริปากพูดอะไร ถึงแม้ว่านักสืบเอเมอร์สันจะขู่เขาก็ตาม เอเมอร์สันให้บาร์เขียนคำสารภาพ บาร์กลับเขียนลงในกระดาษเพียงประโยคเดียวว่า ตามหาแจ็ค รีชเชอร์ แจ็ค รีชเชอร์ เขาเป็นเหมือนผี ไม่มีใบขับขี่ ไม่มีบ้าน ไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีประวัติการเงิน ไม่มีตู้ไปรษณีย์ มือถือ อีเมล ไม่มีอะไรเลย บอกได้แค่เพียง เขาเคยเป็นใคร สายเลือดทหาร เกิดและเติบโตในค่ายทหารต่างแดน เดินทางเข้าสหรัฐครั้งแรก เพื่อเข้าโรงเรียนทหารเวสต์พอยต์ สี่ปีต่อมา รบไปทั่ว อิรัก อัฟกานิสถาน บอลข่าน เป็นทหารวีรกรรมดีเด่น ได้เหรียญซิลเวอร์สตาร์ บรอนซ์สตาร์ ลีเจียนออฟเมริต และเหรียญกล้าหาญสูงสุด อยู่กรมสารวัตรทหาร หน้าที่นักสืบสมองอัจฉริยะ แต่ก็เป็นตัวสร้างปัญหา ถูกลดยศเป็นร้อยเอก แต่ก็ทำผลงานได้จนกลับขึ้นเป็นพันตรีสองปีที่แล้ว เขาถูกขอให้ลาออกหลังจากเป็นทหารมาตลอดชีวิต หลังจากนั้นก็หายตัวไป ประวัติขาวสะอาด ไม่มีใครหาเขาเจอ ถ้าเขาไม่อยากให้เจอ และอยู่ๆรีเชอร์ก็เปิดประตูเข้ามาระหว่างที่นักสืบเอเมอร์สันกับอัยการเขตกำลังพูดคุยกัน รีเชอร์ต้องการพบบาร์ แต่บาร์ถูกซ้อมโดยนักโทษด้วยกัน สภาพโคม่า หลังจากนั้นรีเชอร์ได้พบทนายสาวของบาร์ เฮเลนโรดิน ลูกสาวอัยการเขต แจ็คแซโรดินว่าเธอเป็นทนายที่ถูกกฎหมายหรือเป็นเพราะเธอเป็นลูกอัยการเขต โรดินถามว่าริเชอร์มาหาบาร์ทำไม ถ้าเขาไม่ได้มาช่วย ริเชอร์บอกเธอว่าเขามาตอกฝาโลงบาร์ ริเชอร์และโรดินนั่งคุยกันที่ร้านกาแฟ เพื่อถามว่าทำไมริเชอร์ถึงรู้จักกัน และริเชอร์เชื่อว่าเจมส์บาร์ผิดจริง ริเชอร์บอกกับโรดินว่าคนที่จะเป็นทหารทั้งหมดมีสี่ประเภท หนึ่ง เป็นตามครอบครัว สอง เป็นพวกรักชาติอยากรับใช้ชาติ สาม เป็นทหารเพื่อให้มีงานทำ สี่ เป็นพวกที่อยากฆ่าคนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งบาร์นั้นเป็นแบบที่สี่ บาร์เป็นสไนเปอร์ที่ฝึกหนัก เคยรบอยู่ที่อิรักกับริเชอร์ เขาอยากยิงคนมาก แต่ก็ไม่ได้ยิง หลังจากสองปี บาร์รู้สึกว่าเขาต้องยิงใครสักคนเพื่อสนองตัณหา เขาจึงเล็งยิงไปที่คนกลุ่มหนึ่ง เขาเกือบรอด แต่ริเชอร์จับเขาได้ และที่เขาไม่ต้องติดคุก เพราะคนที่บาร์ยิงนั้นเป็นกลุ่มรับเหมาที่ลุมข่มขืนผู้หญิงแบบมาราธอน ผู้หญิง ยี่สิบแปด คน อายุ ห้าสิบสี่ ถึงเด็ก สิบเอ็ด ขวบ คนในองค์กรอยากให้คดีจบไปเงียบๆ ไม่มีคดีฆาตกรรม อ้างว่าเป็นความผิดของสงครามแทน ครั้งสุดท้ายที่ริเชอร์เจอบาร์ เขาให้บาร์สาบานว่าจะไม่ก่อเรื่องอีก ไม่งั้นเขาจะมาปิดบัญชี และริเชอร์ยังคงมั่นใจมากๆว่าบาร์นั้นเป็นคนร้ายในคดีนี้ ทนายโรดินเริ่มเป็นห่วงเรื่องของบาร์ เพราะบาร์ถูกซ้อมจนโคม่า และเธอไม่รู้ว่าบาร์จะมาให้การในศาลได้หรือไม่ ถึงแม้ริเชอร์จะเล่าให้เธอฟังขนาดนั้นแล้ว เธอก็ยังอยากช่วยเขา เพราะเธออยากให้เขาได้รับความยุติธรรม และครั้งนี้เขายังไม่ได้สารภาพ เขาแค่ให้ตามหาริเชอร์ โรดินและริเชอร์ ต่างไม่รู้ว่าทำไมบาร์ถึงเรียกหาริเชอร์ และโรดินพยายามโน้มน้าวให้ริเชอร์ช่วยเธอทำคดีของบาร์เพื่อสืบหาความจริง และในที่สุดริเชอร์ก็ยอมช่วยเธอ ริเชอร์ยังคงมั่นใจว่าบาร์ผิดจริง และโรดินขอให้เขาทำคดีของบาร์แบบไม่มีอคติ เช้าวันต่อมาโรดินไปพบพ่อของเหยื่อรายหนึ่ง เธอคือพี่เลี้ยงเด็กที่ถูกยิงวันนั้น ซึ่งพ่อของเหยื่อก็ไม่ได้เต็มใจจะคุยกับเธอนัก เพราะทนายฝั่งจำเลยต้องอยากให้คณะลูกขุนรู้น้อยที่สุด เกี่ยวกับคนที่ถูกลูกความของฝั่งบาร์ฆ่าอย่างเลือดเย็น รีเชอร์เริ่มตามสืบในที่เกิดเหตุ พยายามคิดและจินตนาการในแบบที่สไนเปอร์หรือแม้กระทั่งบาร์เอง ว่าถ้าเป็นมือปืนต้องคิดยังไง มุมมองต้องเป็นแบบไหน ถึงจะทำการสังหารหมู่ได้สำเร็จ โรดินรีบวิ่งหนีออกจากบ้านพ่อของเหยื่อที่เธอไปพบ เพราะเขาเริ่มจะหัวเสียที่โรดินพยายามช่วยให้บาร์พ้นผิด และเมื่อเธอกำลังจะสตาร์ทรถ พ่อของเธอที่เป็นอัยการเขต เปิดประตูรถเข้ามา และถามถึงเหตุผลที่เธอมาบ้านของเหยื่อ และความจริงที่ว่าบริษัททนายความของเธอไม่มีปัญญาจ่ายค่าจ้างให้กับริเชอร์ ที่สำคัญไม่มีใครอยากทำงานนี้ด้วยซ้ำ ดูเหมือนว่าโรดินและพ่อของเธอมีความขัดแย้งในครอบครัวกันมาก่อนที่เธอจะบึ้งตึงใส่เขา ริเชอร์ไปดูหลักฐานในคดีของบาร์พร้อมกับนักสืบเอเมอร์สัน โดยที่ริเชอร์ไม่จดอะไรออกมาเลย ด้วยสมองอัจฉริยะของเขา เขาสามารถจำได้ทั้งหมด ทั้งปีคศของเหรียญที่บาร์ใช้ แม้กระทั่ง serial number ของปืนก็ยังจำได้ เพราะงานของเขาคนร้ายทุกคนคือนักฆ่ามืออาชีพ และจุดแรกที่ริเชอร์เห็นความผิดปกติคือทำไมบาร์ต้องจ่ายค่าจอดรถทั้งที่ยิงคนห้าคนและหลบหนีได้ คืนนั้นริเชอร์ไปดื่มที่บาร์ มีเด็กสาวคนหนึ่งมานั่งกับเขา เธอชื่อว่าแซนดี้ และเขาบอกเธอว่าเขาชื่อจิมมี่ลิส เธอพยายามชวนเขาออกไปข้างนอกสองต่อสอง เมื่อริเชอร์หาว่าเธอเป็นอีตัว ผู้ชายห้าคนเข้ามาอ้างตัวว่าเป็นพี่ชายของแซนดี้ และท้าต่อยกับริเชอร์ ด้วยฝีมือการต่อสู้ขั้นเทพของทหารเก่า ริเชอร์จัดการนักเลงในบาร์จนหมอบ และก่อนที่การต่อสู้จะจบลง ตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุ ก่อนที่จะโดนตำรวจจับ ริเชอร์ถามนักเลงพวกนั้นว่าใครเป็นคนจ้างพวกเขามา ริเชอร์ถูกจับข้อหาทะเลาะวิวาท โรดินและเอเมอร์สันมาพบเขาเพื่อปล่อยตัว โรดินต่อว่าเขาเรื่องชกต่อย แต่ริเชอร์บอกเธอว่าทั้งหมดโดนจัดฉาก และเขาใช้ชื่อปลอม ชื่อเบสสองของทีมยังกี้ เขาใช้ชื่อนั้นตลอดในการปลอมตัว แซนดี้เป็นตัวล่อ เพราะหวังว่าจะได้ยินชื่อแจ็ค ริเชอร์จากเขา และตำรวจออกรถมาก่อนที่จะมีเรื่องซะอีก เพราะมีเรื่องยังไม่ทันไร ตำรวจก็มาถึงซะแล้ว โรดินจึงเล่าให้ริเชอร์ฟังถึงข้อมูลส่วนตัวของเหยื่อทั้งห้าคน คริสซี่ แฟริเออร์ พี่เลี้ยงเด็กวัย ยี่สิบสอง เธอเป็นพี่เลี้ยงเด็กเพราะที่บ้านรู้จักกัน และเพื่อมาฉลองวันเกิดครบเจ็ดขวบของเด็กหญิง พวกเขาจึงเข้าไปในเมืองเพื่อซื้อชุดกัน ริต้า โคโรนาโด เป็นแม่บ้านทำความสะอาด เธอตั้งใจทำงาน และลูกชายเธอก็เป็นนักเรียนเกียรตินิยม เธออยากให้รางวัลเขาด้วยการพาไปดูเบสบอลครั้งแรก และเธอกำลังเข้าไปในเมืองเพื่อเอาตั๋วนั้น แนนซี่ โฮ ก่อนตายเธอโกหกสามีว่าจะเอารถไปเข้าศูนย์ แต่ที่แท้จริง เธอแอบไปซื้อนาฬิกาเพื่อเซอร์ไพรส์วันครบรอบแต่งงานของเธอกับสามี โดยใช้เงินสด โอไลอาร์เชอร์ ไม่เคยชอบธุรกิจของสามี จนกระทั่งสามีเธอแลกชีวิตตัวเองเพื่อบริษัท วันนั้นเธอเดินทางไปรับเงินกู้เพื่อรักษาบริษัทที่เธอเกลียดมันมาตลอด ดาเรน ชอเยอร์ โบรกเกอร์การลงทุน ทำงานตึกเดียวกับริต้า เขาทะเลาะกับเมียก่อนออกจากบ้าน ศพดาเรนถูกพบข้างช่อกุหลาบสดใหม่ที่เขาเพิ่งซื้อ ในหัวใจเขายังคงคิดถึงเธอ ริเชอร์ บอกสิ่งที่เขาวิเคราะห์กับโรดิน คือมีความเป็นไปได้ว่าดาเรนกับแนนซี่เป็นชู้กัน เพราะผู้ชายไม่ซื้อกุหลาบให้เมียตอนไปทำงาน ควรจะซื้อตอนกลับบ้าน และแนนซี่กลัวว่าบิลค่าใช้จ่ายจะถูกพบบนใบเสร็จบัตรเครดิต ซึ่งไม่มีความจำเป็นต้องกลัว ถ้ามันเป็นวันครบรอบของพวกเขา นอกจากจะคิดปิดบัง ริเชอร์มั่นใจว่ามีเหยื่อสองคนไม่ได้อยู่ที่นั่นโดยบังเอิญ เดอะเซ็กและชาลี ผู้อยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมทั้งหมด มาพบเจฟโอลิเวอร์คนที่จ้างนักเลงห้าคนไปจัดการรีชเชอร์เมื่อทำไม่สำเร็จเขาจึงฆ่าลูกน้องของตัวเองไปหนึ่งคนแต่เดอะเซ็กและชาลีคิดว่าเรื่องมันยังไม่จบต้องจัดการให้หมดเดอะเซ็กบอกกับเจฟว่าเขากัดนิ้วตัวเองออกเพื่อไม่ให้หิมะกัดจะได้รอดชีวิตจากไซบีเรียและเขาบอกให้เจฟกัดนิ้วตัวเองให้ขาดเหมือนที่เขาทำเมื่อเขาทำไม่ได้ชาลีจึงจัดการเก็บเขารีชเชอร์ตามหาสนามยิงปืนในระยะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์จากที่นี่เพราะบาร์เติมน้ำมันทุกวันเสาร์และเติมใหม่วันอาทิตย์แสดงว่าขับรถระยะทางไกลเขาทำกระสุนเองแสดงว่าเขาซ้อมยิงบ่อยมีสนามยิงปืนมาตรฐานอยู่แค่สองที่เท่านั้นและเขาอาจซ้อมยิงกับเพื่อนรีชเชอร์ไปที่ร้านอะไหล่ที่แซนดี้ทำงานอยู่เพื่อถามเธอว่าใครสั่งให้เธอไปอ่อยเขาและลุมเขาที่บาร์คืนนั้นแซนดี้บอกเขาว่าคนที่สั่งการคือเจฟโอลิเวอร์แล้ววันนี้เจฟไม่มาเขาจะมาได้ยังไงล่ะครับก็ชาลีฆ่าเขาไปแล้วก่อนออกจากร้านอะไหล่ริชเชอร์เอารถของเจฟมาและบอกให้แซนดี้ไปนอกเมืองเพราะกลัวว่ามีคนจะมาฆ่าเธอจากนั้นเขาไปที่บ้านของเจฟเพื่อหาข้อมูลแต่มีคนร้ายโง่ๆสามคนมาดักทำร้ายเขาที่บ้านของเจฟเขาจัดการพวกนั้นจนหมอบอีกตามเคยและเอารถมันมาใช้อีกด้วยเจมส์บาร์เป็นสไนเปอร์ที่ดีไม่ใช่เพราะเขาฉลาดแต่เพราะเขาฝึกฝนมาดีจากจุดที่ยิงแสงแดดเข้าตามือปืนเป้าหมายเคลื่อนที่ซ้ายขวายากต่อการยิงแต่ในแบกแดดดวงอาทิตย์อยู่ด้านหลังบาร์และเป้าเดินเลียงเดี่ยวเข้ามาและถ้าเป็นบาร์จริงในวันก่อเหตุเขาควรไปยิงบนถนนไฮเวย์ไม่มีมิเตอร์จากรถไม่มีกล้องไม่มีหลักฐานทิ้งไว้และทางหนีของเขาก็ปลอดภัยซึ่งถ้าเป็นบาร์เขาจะไม่ทำเหมือนที่หลักฐานแสดงและไม่มีคนสติดีคนไหนที่ไปยิงคนแล้วยังจ่ายค่าจอดรถอีกด้วยมันไม่สมเหตุสมผลและบาร์มือปืนที่ยิงเข้าเป้าเสมอไม่เคยพลาดแต่มันมีนัดที่ยิงพลาดกระสุนเต็มนัดที่อยู่ในถังน้ำหวานที่เชื่อมโยงหลักฐานไปที่บาร์เพราะถ้าบาร์อยากถูกจับเขาจะต้องยิงไม่พลาดเพราะริเชอร์จะรู้ทันทีว่าเป็นเขานั่นก็ยิ่งไม่สมเหตุสมผลและบาร์ไม่ได้เก่งขนาดนั้นดูเหมือนว่าคนที่ก่อเหตุต้องการให้บาร์เป็นแพะรับบาปซึ่งจากหลักฐานแล้วจะไม่มีใครคิดแบบนั้นเลยนอกจากริเชอร์บาร์ถึงเรียกหาเขาเจมส์บาร์มีโอกาสที่จะบริสุทธิ์และรอดจากคดีนี้ริเชอร์ชี้ให้โรดินดูว่ามีรถสีเงินคันหนึ่งยี่ห้อออดี้ตามเข้ามาทั้งวัน เขาให้เธอเช็คป้ายทะเบียนเมื่อเธอเริ่มเช็คทะเบียนรถพวกคนร้ายรู้ทันทีว่าโดนจับได้พวกนั้นจึงเปลี่ยนแผนใหม่ทะเบียนรถที่ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นของบริษัท ลีเบนดาวเออร์เอ็นเตอร์ไพรส์ซึ่งโอไลอาร์เชอร์ฟ้องร้องลีเบนดาวเออร์เอ็นเตอร์ไพรส์โรดินและลิเชอร์สรุปได้ทันทีว่าเป็นการฆ่าส่งเดชสี่คนเพื่อปกปิดเป้าหมายที่แท้จริงเพียงหนึ่งคนคือโอไลอาร์เชอร์เพราะมีคนต้องการฮุบกิจการของโอไลอาร์เชอร์และโอไลไม่ยอมปล่อยมือจากกิจการของเขาริเชอร์เริ่มอธิบายการทำงานของสไนเปอร์กระสุนนัดแรกแม่นยำน้อยสุดพยานเล่าว่ามีการหยุดไปแป๊บหนึ่งระหว่างนัดแรกกับนัดที่สองเพราะมือปืนรอเวลาโอไลอาร์เชอร์คือเหยื่อรายที่สองเพราะนัดนี้สำคัญที่สุด ที่เหลือจะยิงใครก็ได้เพื่อกลบเกลื่อนและคนที่ใส่ร้ายบาร์ต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับแบกแดดและบาร์ต้องเป็นคนเล่าให้เขาฟังเองซึ่งสนิทมากและนั่นคือมือปืนตัวจริง ชาลีเริ่มเก็บลูกน้องของเจฟทีละคนและคนสุดท้ายก็คือแซนดี้เพื่อป้ายความผิดให้กับริเชอร์ศพของเธอถูกพบบริเวณถังขยะใกล้กับโรงแรมที่ริเชอร์พักอยู่ทำให้เขากลายเป็นผู้ร้ายจึงถูกไล่ล่าโดยนักสืบเอเมอร์สันและชาลีลูกน้องของเดอะเซ็ก เขาลงจากรถและทำเนียนไปยืนปะปนกับกลุ่มคนที่อยู่ข้างทางจากนั้นก็ขึ้นรถเมล์หนีไปหลังจากนั้นริเชอร์โทรหาโรดินเพื่อบอกเธอว่าเขาโดนใส่ร้ายเพราะอยากให้ริเชอร์หนีและเขาบอกให้เธอระวังข้อมูลที่เธอได้บอกกับพ่อของเธอและเอเมอร์สันเพราะริเชอร์ถูกตามตั้งแต่วันแรกที่มาไม่มีใครรู้ว่าริเชอร์มายกเว้นสองคนนี้ริเชอร์ขับรถไปที่สนามยิงปืนโอไฮโอเพื่อตามเรื่องของบาร์ต่อเขาใช้ชื่อเบสสองของทีมแยงกี้ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า หลอกเจ้าของร้านซึ่งเขาจับได้ทันทีว่าคนคนนี้คือริเชอร์ไม่ใช่เบสสองของทีมแยงกี้ริเชอร์ขอให้แคชเจ้าของร้านช่วยเขาแต่แคชให้เขายิงเข้าเป้าก่อนสามนัดถึงจะยอมตกลง แคชเคยเห็นชื่อริเชอร์ในการแข่งขันยิงปืนระดับชาติเมื่อสิบปีที่แล้วแคชบอกว่าเจมส์บาร์เป็นคนที่ยิงแม่นที่สุดแต่ตอนเป็นทหารเขาไม่ได้แม่นขนาดนั้นและเขาอาจมีเพื่อนที่เอาเป้ายิงมาสลับเพราะบาร์ไม่ได้เอาเป้ายิงมาแขวนเองเมื่อดูกล้องวงจรปิดจึงพบว่าชาลีมาที่สนามยิงปืนพร้อมกับบาร์เพื่อป้ายความผิดให้บาร์โรดินค้นประวัติของลีเบนดาวเออร์เอ็นเตอร์ไพรส์พบประวัติภาษีบริษัทในจอร์เจียรัสเซียพวกนั้นทำไปทีละเมืองกวานซื้อบริษัทก่อสร้างท้องถิ่นเพื่อสร้างสะพานที่ไม่มีใครต้องการถนนไฮเวย์ที่ไม่มีคนใช้ย้ายสิบสองครั้งในเวลาสิบห้าปีเกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันเสมอเงินหลายพันล้านไม่มีการสอบสวนไม่มีการไต่สวนอาจเพราะมีเส้นสายข้างในเธอเล่าให้พ่อของเธอฟังว่าชีวิตของเธอนั้นตกอยู่ในอันตรายแต่ดูเหมือนว่าพ่อของเธอนั้นจะไม่เชื่อและคิดว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหลและในที่สุดเฮเลนโลดินก็ถูกลักพาตัวขณะที่เธออยู่ในลิฟต์โดยนักสืบเอเมอร์สันลีเชอร์โทรหาเฮเลนแต่คนที่รับสายคือชาลีต่อปากต่อคำกันสักพักชาลีก็บอกที่อยู่ที่ที่เขาจับเฮเลนไปลีเชอร์จึงไปขอร้องให้แคชเจ้าของสนามยิงปืนเขาเป็นอดีตนาวิกโยธินแม่นปืนในการไปช่วยเฮเลนแคชให้ลีเชอร์ขับรถออกไปเพื่อล่อเป้าเดอะเซ็กฆ่าคนเพื่อเงินเงินมากเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอแต่เอเมอร์สันไม่มีทางเลือกที่ทำแบบนี้ชาลีและลูกน้องเดอะเซ็กทั้งหมดเตรียมพร้อมจะถล่มลีเชอร์เขาขับรถที่ขโมยมาจากเฮเลนเข้ามาเพื่อล่อเป้าจนกระทั่งแคชเริ่มลงมือยิงสวนเขาจึงออกจากรถแต่แคชดันไม่ให้ปืนกับลีเชอร์เพราะเขาคิดว่าลีเชอร์ยิงไม่แม่นลีเชอร์จึงต้องฆ่าลูกน้องของเดอะเซ็กด้วยมือเปล่าเพื่อเอาปืนและแคชยิงได้แม่นมากแต่ดูเหมือนว่าลีเชอร์จะถูกหลอกให้ไปผิดที่จากนั้นเขาจึงให้แคชขับรถบรรทุกเพื่อให้ลูกน้องเดอะเซ็กไขว้เขว และยิงทิ้งเพื่อล่อให้ชาลีออกมาเพื่อต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับชาลีแก้แค้นที่ฆ่าแซนดี้และโยนความผิดให้เขาและแน่นอนว่ารีชเชอร์ชนะจากนั้นเขามาตามหาเฮเลนและรู้ว่าเอเมอร์สันเอาตัวเฮเลนบังตัวเองเอาไว้แต่เขาก็สามารถยิงเอเมอร์สันผ่านช่องเล็กๆระหว่างตัวเฮเลนได้และเขารู้แต่แรกว่าเป็นเอเมอร์สันเพราะคงไม่มีใครจะไปเอาเหรียญที่หยอดจ่ายเงินค่าจอดรถนั้นมาตรวจสอบหลังจากนั้นริชเชอร์ให้เฮเลนโทรเรียกตำรวจเพื่อมาจับเดอะเซ็กแต่ในที่สุดก็ไม่มีใครได้ติดคุกเพราะริชเชอร์ยิงเดอะเซ็กตายโรดินเริ่มโวยวายว่าใครจะขึ้นศาลแล้วความผิดที่บาร์ก่อเพราะคดีนี้ยังไงก็จะต้องมีคนที่รับผิดชอบริชเชอร์บอกโรดินว่าเธอต้องหาวิธีจัดการได้แน่มันจบแล้วจากนั้นแคทและริชเชอร์ก็จากไปโรดินไปคุยกับบาร์หลังจากที่เขาฟื้นและเขาจำอะไรไม่ได้เลยว่าคิดฆ่าคนห้าคนแบบนั้นเขาไม่สู้คดีเขากลัวแค่ริชเชอร์จะมาฆ่าเขาเธอเอารูปที่เกิดเหตุให้เขาดูและเขาก็บอกวิธีการที่จะก่อเหตุตามที่ริชเชอร์เคยบอกเธอเพราะเขารู้แนวตัวเองนั่นพิสูจน์ได้ว่าเจมส์บาร์ไม่ผิดแต่บาร์ก็ยังกลัวกลัวแจ็คริชเชอร์เพราะคติประจำใจของเขาคือ กฎหมายมีข้อจำกัดแต่ริชเชอร์ไม่มีสิ่งเดียวที่เขายึดถือคือความถูกต้องถ้าบาร์ทำผิดอีกเขาจะมาหาเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแจ็คริชเชอร์เรื่องราวมีความซับซ้อนปมมากมายหลายจุดแต่ก็สามารถแก้และคลี่คลายได้อย่างลงตัวถึงขนาดต้องดูมากกว่าสองรอบถึงจะเข้าใจและขึ้นชื่อว่าป๋าทอมแล้วก็ต้องได้มีบู๊บ้างอะไรบ้างภาคแรกฉากแอคชั่นมีไม่มากแต่โดนใจและเป็นที่พูดถึงจนหลายๆคนตั้งฉายาให้แจ็คริชเชอร์ว่าจอมหักกระดูกโดยในภาคแรกนี้ได้คะแนนรีวิวจากเว็บไซต์ Rotten Tomato ฝั่งผู้เชี่ยวชาญ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ และฝั่งผู้ชม หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึงคะแนนจะไม่ได้สูงมากแต่ก็ยังดีที่ไม่ใช่มะเขือเทศเน่าและคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี Rating เจ็ด เต็ม สิบ โดยทำรายได้ทั่วโลกทั้งหมด สองร้อยสิบแปดจุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐ จากทุนสร้างเพียง หกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ และถึงแม้ว่าป๋าทอมจะไม่มีความเหมือนแบบที่ต้นฉบับในหนังสือเขียนไว้แต่ว่าฝีมือการแสดงนั้นไม่มีใครเทียบได้แน่นอน นี่ไม่ได้อวยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับและถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมและรับฟังกันนะครับ